โอเคท่านผู้ชมก็ขอก้มตัวสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Shark Racing เช่นเคยก็สำหรับ วันนี้นะว่าเฮ้ย คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ลงคลิปไปทำสีโชคใช่ไหมเป็นสีชุบมิเนียม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกคือ มันเป็น ที่เขาเรียกอะไรว่าพักเท้าหลังเวฟร้อยนะครับผม พักเท้าหลังเวฟร้อย ก็คือ คันนี้ คือตอนนี้ผมได้ไปเจียมาเรียบร้อยแล้วคือเจียขัดรอยขัดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองอันเลยคือวันนี้เดี๋ยวมาเตรียมตัวพ่นสีกันเลยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพูดก่อนนะครับผมนะ พูดก่อนขอพูดนิดนึง นี่คืออันนี้ผมได้ห่อกระดาษไว้คือเป็นยางพักเท้าหลังอะไรคือผมขี้เกียจถอด ก็เลยลองเอาไว้ คือพันเอาไว้แล้วก็อันนู้นด้วย นะครับคือถามก่อนว่า ถ้าพ่นอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ผมก็ขี้เกียจถอดนะเพราะว่า มันก็ ยังไงอ่ะคือข้างนี้เป็นข้างซ้าย คือถ้าถอดมาก็คืออันนี้หลุดใช่ไหมก็อันนี้หลุดแล้วก็มันต้องใส่กลับไปใหม่อีกคือผมขี้เกียจ ก็เลยใส่แบบนี้แหละก็คือน็อตมันเสียนั้นด้วยก็น่าจะสวยดีแต่หนูไม่ได้พ่นนะครับคือ นี่จะพ่นดีวะ ถ้าพ่นปั๊บคือ ผมกลัวว่าเวลาขันน็อตอ่ะทุกคนเข้าใจไหมขันน็อตปั๊บ สีมันจะหลุดนะก็เลยไม่อยากจะขัน คือข้างขวาเนี่ยมันติดอยู่ที่ว่า คือต้องถอด ท่อถอดอะไรอีกนะครับก็เลยไม่อยากจะขันไม่อยากอะไรมัน อ่ะมาเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กับกระป๋องนี้เช่นเดิม เย็ดเข้เหลือน้อยนิดแต่ก็น่าจะพอแหละเพราะว่า <coughs> ขนาดพ่นโชคสองข้างคือยังพอเลย คิดดูพ่นโชคหน้าหลังด้วยอ่ะ คือสองข้างยังพอเลยนี่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณนิดเดียวก็น่าจะพอนะครับเพราะว่าสีนี้เป็นสีแบบว่า ชุบไม่เนียนจริงๆเลย ก็ดูจากโชคเมื่อวาน นี้ใส่แล้วเรียบร้อย แป๊บนึง ต้องถอยรถให้ดู แน่ เป็นยังไงเดี๋ยวซูมให้ดูอันแน่ อันแน่ อันแน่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  ก็อยู่ประมาณนี้แหละ อาจจะดูตัดๆหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้แต่ง ท่านี้คือจอดอยู่บ้านเลยวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าน้ำมันหมด มาเดี๋ยวเรามาพ่นกันเลยดีกว่าโดยการไม่เสียเวลาโอเค เหลือน้อยนิดอาจจะพอ เดี๋ยวอยู่เหนือลมก่อน อันนี้คือมินนะครับ ข้าวปวดอันตรายมาก เพราะว่ามันเป็นมีเนียมด้วย สีมีเนียม ยังไงดีวะพุ่น เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เย็ดเคเขาสวยเลยว่ะ คือพ่นไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า สีนี้มันสีหนาด้วย นิดๆหน่อยๆก็คือเต็มแล้ว ดูดิเต็มชิ้นงานแล้วแป๊บนึง แป๊บเดียวเต็มชิ้นงานแล้ว เฮียเขาสวยเลยว่ะเฮ้ยโห แม่งดูแววดิสัตว์ ดีกว่าไปซื้ออีกนะครับเพราะว่าซื้อเนี่ยโอ้อันละ โอ้หลายตังค์เลยแหละ650 500ที่ผมดูใน Shopee Lazada เนี่ยโอ้แพงนะ สองอันเนี้ยที่เขาชุบมิเนียมมา สำหรับผมว่านี้มันก็สวยดูดีนะครับผมนะ ดูดิเฮ้ยมันโคตรสวยเลยว่ะ มึงดูดิกูมันเห็นกูด้วยเดี๋ยวกูชูนิ้วอะไรมึงเห็นไหม fuck you อ่ะ โอ้ นี่โคตรสวยเลยว่ะเดี๋ยว ตรงนี้เก็บหาสักนิดนึงดีกว่าเนาะ มันน่าจะพอสำหรับอันนู้นแหละ โอ้ดูดิคน โอ้นี่ย่อนี้ทุกคนสามารถไปซื้อกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวถ่ายย่อให้ดูก่อนโปรโมทให้ผมหน่อย โปรโมทให้เขาหน่อยเว้ย ก็คุ้มนะครับผมนะเพราะว่าราคาแค่165 บาทรวมค่าส่งก็205 บาท โอ้โหโคตรสวย โคตรสวยเลยว่ะ คือใช้โอ้โห ผมว่าอันนี้สวยกว่าโชคอีกนะเนี่ย มันน่าจะล้อเล่น เดี๋ยวเพิ่มอีกตรงนี้สักนิดนึงดีกว่า แบบนี้แบบเนี้ย เย็ดแค่โคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ย มา เรามาต่ออันนี้ดีกว่าอันนี้ รู้สึกว่ามันจะลำบากนิดนึง ผมไม่เป็นไรผมได้เจียมาเรียบร้อยแล้ว ไปมา เดี๋ยวลมก็เย็นแรงเหลือเกิน เหี้ยโอ้โหโคตรหมิ่นเลยว่ะ ดูดิลงไม่ต้องเยอะนะครับ คือนี่มันก็เต็มชิ้นงานแล้ว มันเป็นสีหนาด้วย คือไม่ต้องเยอะคือมันเต็มชิ้นงานเลยอ่ะ ดูดิแป๊บเดียวก็เต็มชิ้นงานแล้วอ่ะ ดูดิแป๊บเดียวเอง โคตรแจ่มเลยว่ะ โอเคเก็บงานได้ตรงนั้นเดี๋ยวขอหัวสักนิด โหโคตรสวย โปรโมทให้เขาหน่อย เนี่ย โคตรสวยเลยครับทุกคนดูดิพักเท้าหลังของน้อง ชื่ออะไรดีวะเวฟร้อยคันนี้ เฟรมสีน้ำเงิน เฟรมสีน้ำเงินสติ๊กเกอร์สีเขียวท่อนหลังเป็นสีดำ สีน้ำเงินเหรอ สีน้ำมันเหรอ ชื่ออะไรดีวะนี่ไม่ซ้ำเพื่อน น้องเมื่อเฮิมก็มาเคยซ้อมไข่ คันนี้ เอาอะไรดีวะ ยังไม่แต่งอะไรคันนี้ ชื่อน้องใสๆดีกว่าคันนี้ คันนี้ชื่อน้องใสๆดีกว่า วายทุกคน ยินดีต้อนรับครับผมน้องใสๆ สู่ช่อง The Shark Racing โอเคครับผมสตอรี่คันหนึ่ง จัดไป น้องใสๆ เดี๋ยวก็ว่าคันนี้ ก็จะแต่งไปเรื่อยๆถ้ามีตังค์ ก็สำหรับอันนี้ก็โคตรสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อมาสักอีกกระป๋องหนึ่ง ก็น่าจะพอนะผมว่าผมจะอยากจะทำสแตนกลางแล้วก็อาร์มด้วย แล้วก็โชคหลังดีไหมโชคหลังสแตนกลาง อาร์มโชคหลัง ถ้าสองกระป๋องก็ผมเล่นหมดเลย ก็คือโชคอาร์มสแตนกลาง อะไรวะเนี่ยสแตนข้าง สแตนข้าง ผมว่าน่าจะ สวยอยู่นะ คือผมเล่นหมดเลย เย็ดเคจังหวะนี้แหละ ไป ก็ คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องวรเอ้ยไม่ใช่ช่องเลยเหี้ยกูพูดผิดไอ้สัส อย่าลืมกดติดตาม Facebook วรวุฒินันทสนด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ Good night.